สวัสดีค่ะราศีพฤษภที่รักของผู้อ่านนะคะ คลิปนี้หัวข้อใหม่เลยนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนเมษายน ถ้ารู้สึกว่าชอบหัวข้อนี้อยากที่จะให้ทำต่อนะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ จะได้ทำต่อให้เรื่อยๆในหัวข้อนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างทั้งทางด้านการงาน การเงิน การเรียน ความรัก ภาพรวมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เอาละราศีพฤษภวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ วันที่แนบไว้ใต้คลิปนะ แต่ย้ำทุกครั้งเลยว่า รับชมควบคู่ได้เลยทั้งแบบไทยตะวันตกทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์แชร์และกระดิ่งค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะ ขอให้รับชมเพื่อเป็น guideline เท่านั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะมีคำแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะผู้อ่านจะอ่านในเชิงที่ว่าเป็น guideline ให้คุณนะคะ ลองเอาไปปรับใช้นะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ราศีพฤษภค่ะ เอาละ Message of Fire Queen of Fire ค่ะ เอาละ Eight of Water Five of Water ขอขยาย Message of Fire ค่ะ ทำไมถึงเป็น Message of Fire นะ Queen of Swords ทำไมถึงเป็น Queen of Fire คะ โอเค Four of Wands ทำไมถึงเป็น Eight of Water Ace of Cups เอาละค่ะ The Sun สวยมากๆ เอาละ ราศีพฤษภคะเอาเรื่องความรักก่อนละกันเนาะ Message of Fire และ Queen of Swords ใครบางคนรอคอยคำตอบ ใครบางคนรอคอยความชัดเจนนะ ใครบางคนรอคอยสิ่งใหม่ๆที่จะให้เกิดขึ้น บอกเลยว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าจะมี อะไรเข้ามาแบบที่ชนิดที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะ อาจจะมีการติดต่อกลับมาอย่างกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวจากใครบางคนที่คุณรอ ใครบางคนที่คุณรู้สึกดี อยากที่ให้กลับมาปรับความเข้าใจนะมีเกณฑ์ได้กลับมาคุยกันนะ หลังจากที่ก็อาจจะบล็อกกันไปนะ หรือยุติการสื่อสารกันไปนะ ต่างฝ่ายต่างคอยดูในช่วงเวลาเนี้ยต่างฝ่ายต่างส่อง แต่ว่าในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าไม่เขาก็คุณอาจจะติดต่อกลับมาแบบไม่ทันได้รู้เนื้อรู้ตัวนะ แนวโน้มการพูดคุยก็จะเป็นลักษณะพูดคุยปรับความเข้าใจคนโสดนะอยู่ๆจะมีคนมาทักทายนะคะ อยู่ๆก็จะมีคนที่ เขารู้สึกชอบคุณนะคะ ทักทายเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ทันได้ตั้งตัวนะ อยู่ๆคนคนนี้ก็เข้ามาเนาะมีการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆแบบไม่ทันได้ตั้งตัวสำหรับบางท่านด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคู่ไหนที่เป็นประเด็นผู้อ่านมองดู ประเด็นมันจะเคลียร์ได้ แล้วก็เดือนนี้ประเด็นเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าเข้าอกเข้าใจกันเร็วกว่าที่คุณคิดไว้ คู่ไหนที่ไม่ชัดเจนอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เริ่มมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวพูดคุยถึงความชัดเจน หรือตัวเขาอ่ะอยู่ๆก็จู่โจมนะคะ เข้ามาชัดเจนในแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวหมายถึง จากคุยอยู่ดีๆอ่ะคุณไม่ได้หวังว่ามันจะพัฒนาเร็วขนาดนั้น แต่อยู่กลายเป็นว่าเขาขอเป็นแฟนเปิดตัวแบบนี้สำหรับบางท่านก็เป็นไปได้เนาะคนมีคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาผู้อ่านมองดูว่าในช่วงเวลานี้ความรักคุณทั้งคู่มั่นคงดีค่ะ ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกว่ามองไปถึงอนาคตข้างหน้าร่วมกันละนะคะ ทีนี้เรื่องการงานการเงินเรามาดูซิเป็น Queen of Fire และ Four of Wands ใครรอคอยข่าวดี การติดต่อกลับมาจากลูกค้า หรือว่าการอนุมัติวงเงินหรืออะไรบางอย่างนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลารอคอยสักนิดนึง แต่ Energy Four of Wands บอกว่าสำเร็จนะคะ อาจจะนับจากนี้ 4 สัปดาห์หรือว่า 4 เดือนบวกลบจะได้รับข่าวดีทางด้านการเงินเงินก้อนใหญ่นะคะ คุณเหมือนรอคอยข่าวสาร รอคอยงานใหม่ๆ ที่คุณติดต่อไปอ่ะ คุณก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะได้ใช่ไหมคะ จากเดือนที่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะได้นะ แต่อาจจะต้องอาศัยเวลาหลังจากเดือนนี้ 1 เดือนนะ 4 สัปดาห์ขึ้นไป หรือว่านับจากนี้นะคะไปถึง 4 เดือนข้างหน้า มันก็มีเกณฑ์ว่าการงานหรือข่าวสาร หรือว่างานชิ้นใหญ่ที่คุณเสนอไปอ่ะจะได้รับตอบกลับมาเป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นไปในทิศทางที่พึงพอใจ แต่ที่ด้านการงานการเงินออกมาบอกว่า มันอยู่ในช่วงของการ communicate การสื่อสาร บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การจะต้องติดต่อ การจะต้องใช้เอกสารเพื่อขออนุมัติเรื่องวงเงินด้วยสำหรับบางท่าน เพราะมันมีความจำเป็นจริงๆในช่วงเดือนนี้สำหรับบางท่านนะ บางท่านอาจจะมีการเกณฑ์ถูกขอเอกสารเพิ่มเติมทางด้านการงานการเงิน การเงินผู้อ่านมองดูว่าคุณยังมีเงินหมุนอยู่ในกำมือค่ะ การเงินยังคงมั่นคงดีนะ ทางด้านการเรียนมองว่ามีเกณฑ์จะได้เรียนต่อต่างประเทศนะ แต่นับจากนี้ 4 เดือนสำหรับบางท่าน แล้วก็รอคอยจะได้เรียนในสาขาที่ต้องการมองดูแล้วผลตอบรับออกมาว่า yes นะ ได้นะ แต่มันต้องนับจากนี้ไปอ่ะ 4 สัปดาห์ขึ้นไป เต็มที่ให้ 4 เดือนเนาะผู้อ่านมองดูแบบนั้นนะ อาจจะมีการมองหาการเรียนใหม่ๆ แนวทิศทางการเรียนใหม่ๆนะ บางท่านอาจจะเปลี่ยนแนวการเรียนการงานไปทางโซเชียลมีเดียเพราะ Energy เป็นโซเชียลมีเดียสูงมากเลยสำหรับบางท่านนะ บทสรุปแล้วใน Ace of Water และ Ace of Cups อะไรต่างๆที่คุณเคยทุ่มเทไปเมื่อหลายๆเดือนที่แล้วเนี่ยมันเหมือนคุณยังไม่ค่อยได้รับผลเต็มที่ใช่ไหมคะแต่เดือนนี้คุณจะได้เก็บดอกออกผลสักทีเนาะเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำไปมันผลิดอกออกผลเดือนนี้นะก็เหมือนกับว่าเริ่มที่จะมีรายได้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจสบายใจบางท่านมีรายได้นะคะมากกว่าที่คุณลงทุนไปด้วยซ้ำเพราะ Ace of Cups มันคือการ offer แต่ที่สำคัญเนี่ยงานที่คุณทำเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ประสบความสำเร็จคุณอาจจะเหนื่อยคนเดียวแต่ Ace of Cups บอกว่าบทสรุปแล้วนะคะคุณจะได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลืออาจจะมีชาวธาตุน้ำนะคะเป็นคนที่ มีความพร้อมมีประสบการณ์นะคะในเรื่องการงานการเงินเนี่ยยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณก็เป็นไปได้นะ มองดูอาจจะเป็นมิตรภาพใหม่ๆในเรื่องความรักนะอาจจะเป็นคนเดิมๆเข้ามา offer นะคะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงให้คุณได้รับรู้จนทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจก็ได้บทสรุปก็คือว่านะคะ Five of Water และ The Sun ทุกอย่างจะสำเร็จแต่ต้องใช้เวลาละนะ Five of Water เนี่ยมันคือการรอคอยอยู่แล้วเป็นที่ของการรอคอยนะคะแล้วก็แอบกังวลใช่ไหมคะไม่ต้องกังวลเพราะ The Sun นะคะออกมาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอยู่แล้วแต่มันจะสำเร็จในทิศทางใหม่นะคะแต่หนทางใหม่ที่ว่าเนี่ยมันก็ต่อยอดจากหนทางเดิมๆที่คุณได้ปูทางเอาไว้แล้วแต่คุณอาจจะได้รับข้อเสนออะไรใหม่ๆให้คุณลองทำดูตอนนี้งานเงินของคุณเกี่ยวเนื่องกับทางโซเชียลมีเดียนะคะเพราะมันเป็นไม้เท้านะคะมันเกี่ยวกับทางโซเชียลมีเดีย ถ้าจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ทางด้านความรักในช่วงนี้ก็จะเป็นธาตุลมนะคะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมหรือเป็นชาวธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูและธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนอาจจะได้ดีลกับต่างชาติด้วยนะเพราะ The Sun ออกมานะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กันหน่อย Romance Angel อยากจะบอกอะไรคุณ เอาละ Getting to know each other ค่ะ เรื่องราวของความรักนะคะ อาจจะต้องช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องสื่อสารเยอะหน่อย พูดคุยกันเยอะหน่อยในทุกๆสถานะเลยแหละ จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัวเร็วๆนี้ แล้วก็อาจจะมี New Love เข้ามานะ Past Life Relationship ทางด้านการงานการเงินคุณอาจจะได้คู่หู ได้ผู้ร่วมหุ้น ได้ partner ทางธุรกิจเข้ามาให้ความช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยค่ะ คนที่คุณรู้จัก คนที่คุณเคยเจอมาก่อน คนใกล้ตัวเนาะ เพื่อนหรือญาติสนิทอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาให้ความช่วยเหลือ เพราะว่าเขารู้สึกเมตตาเอ็นดูคุณเนี่ยนะคะ เห็นว่าคุณก็สู้เยอะเหนื่อยเยอะอะไรประมาณนี้ก็เข้ามาให้ความช่วยเหลือ ดังนั้นนะคะ Work on your partnership นะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องทำงานเพื่อตัวคุณเองแล้วล่ะ ในทุกๆเรื่องราวเลย ทางด้านการงานการเงินความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาของการ manage วางแผนให้ดีเพื่อเตรียมรับความสำเร็จ Express your love go ahead ไปต่อได้ มุ่งหน้าไปต่อได้ในทุกๆเรื่อง การงานการเงินทุกอย่างนะคะ จากที่เคยสะดุดจากที่เคยรอเดือนนี้เป็นเดือนที่ลื่นไหลมากๆทีเดียวแหละนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวทีนี้ Archangel อยากจะบอกอะไร Archangel นะคะ อยากจะบอกอะไรคุณ เอาละ trust ขอให้คุณมีความเชื่อเข้าไว้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณทำเต็มที่ ถ้าคุณทำด้วยความรู้สึกดี ถ้าคุณทำด้วยความรู้สึกที่ว่าคุณมั่นใจอะว่ามันจะสำเร็จอะทุกอย่างมันสำเร็จแน่นอน take action ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้อง take action ทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเหมือนกับว่าจากที่ทำอยู่แล้วในตอนนี้ลองพยายามมากดูขึ้นอีกสักหน่อย แล้วคุณก็จะได้รับผลที่ตามมาเนี่ยคุ้มค่าทีเดียวในทุกๆเรื่องนะคะ เรื่องความรักก็อาจไม่ห่วง มองดูแล้วสบายๆสำหรับเดือนนี้ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ราศีพฤษภนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับหัวข้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะ